แต่บางคนจะถามว่าแล้วโรคประจำตัวอะไรที่เป็นโรคที่เราควรระวังเลี่ยงกลุ่มบุหรี่หรือแอลกอฮอล์ก่อนการปลูกผมอะค่ะ อื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเป็นพิเศษ หลักๆเนี่ยที่หมอจะให้ดูแลเป็นพิเศษก็คือเลี่ยงกลุ่มบุหรี่หรือแอลกอฮอล์ก่อนการปลูกผมอะค่ะประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนการปลูกผมแล้วก็พวกวิตามินอาหารเสริมบางตัวที่มีผลอาจจะทำให้เลือดออกง่ายค่ะเช่นวิตามิน E Fish Oil พวกนี้จะเลี่ยงไปก่อนในช่วงสองอาทิตย์แรกค่ะอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเป็นพิเศษแต่บางคนจะถามว่าแล้วโรคประจำตัวอะไรที่เป็นโรคที่เราควรระวังหลักๆเลยอะค่ะเป็นโรคกลุ่มที่เป็นผื่นผิวหนังอักเสบบริเวณเส้นผมหรือพวกโรคดึงผมอะค่ะเวลาเรามีลักษณะผิวอักเสบบริเวณรากผมอยู่แล้วอะค่ะการปลูกเข้าไปในตำแหน่งนั้นนะมันอาจจะทำให้เกิดรากผมโดนทำลายได้อีกทำให้การรักษาผมไม่ได้เห็นผลดีเท่าที่ควรค่ะหรือบางคนเป็นคนที่เป็นกลุ่มโรคย้ำคิดย้ำทำเนาะที่สามารถจะดึงผมได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราปลูกตำแหน่งนั้นนะเขาก็ดึงผมออกได้อีกการรักษาเรื่องปลูกผมอาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับเคสนี้อาจจะต้องแก้เรื่องการหยุดดึงผมก่อนอันนี้เป็นกลุ่มโรคที่ควรต้องระวังและก็ยังไม่แนะนำให้ปลูกผมในช่วงนั้นแต่ว่าอื่นๆเช่นโรคความดันโรคเบาหวานจริงๆปลูกผมได้ถ้ายังสามารถควบคุมระดับน้ำตาลหรือระดับความดันได้ค่ะแต่ถ้าบางทีระดับมันสูงเกินไปจริงๆแล้วอาจต้องรอให้การควบคุมโรคนะสงบก่อนแล้วค่อยมาปลูกผมค่ะอย่าลืมนะคะใครมีปัญหาเข้ามาเจอกันก่อนนะคะจะได้วางแผนการรักษาอย่างถูกต้องค่ะคลินิกเราเนี่ยดูแลรับคำปรึกษาทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องผมและที่สำคัญก็คือปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะแล้วไปพบกันค่ะสวัสดีค่ะ